มาเชเตสิบห้านิ้วนะครับพี่น้อง ขัดขาวพร้อมปลอกและกา มาเชเตสิบห้านิ้วผิวดำผิวชุบพร้อมปอกครับท่านเดียวกันนะครับนี่ สองเล่มนะท่านนี่ แลมโบพร้อมปอกพี่น้อง โบวีพร้อมปลอก อีเนฟพร้อมปอกและก็อีเนฟท่านเดียวนะครับสามเล่มนะครับสองชุดอีกเล่มหนึ่งบ่มีปอกนะครับเนาะท่านหนึ่งท่านหนึ่ง ท่านหนึ่งคนเอาสามเล่มเลย อันนี้งานปอกนะครับส่งลูกค้า ลูกค้าสามารถสร้างปอกมันช่างแจ็คได้เด้อท่านสร้างมีนช่างแจ็คช่างแจ็คเฮ็ดให้ได้ครับ ปอก พี วี ซี อัดขึ้นรูปร้อยเข็มขัดได้พี่น้อง มาตรฐานแล้วเลยครับแบบนี้ ใส่ในรถไปพกพาบ่บาดมือครับบ่บาดบ่อันตราย นะครับตามรูปอีเนฟนะครับมีทรงปลายแหลมครับ อีเนฟพร้อมปอกพี่น้องอีเนฟพร้อมปอกออกดีครับพี่น้อง ลูกค้าสร้างดีครับ อีเนฟพร้อมปอกพี่น้อง ลูกค้าสร้างมาหลายๆครับ สร้างจุดเฮ็ดบ่ทัน <laughs> เงามัน นะครับพร้อมปอก เฮ็ดแต่เช้าได้เกือบสิบปอกครับ เกือบสิบชุด นะครับอีเนฟพร้อมปอกพี่น้องแล้วเลยพร้อมใช้งานเดินป่าพกพาบ่บาดมือนะครับร้อยอัดเข็มขัดได้ แลมโบพร้อมปอกบริฟาดให้เบิ่งนะครับพี่น้องเผาแพ็ค เปิดคมร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องเองลูกค้าซื้อพูดละเล่มสองสามเล่มครับเดี๋ยว ซื้อเป็นซิปจะมีครับต่อเนื่อง โบวีนะครับพี่น้องตามรูปนี่เลยเนาะทางกองไทยเบิ่งผมก็เอาสิยกหมูมัดเมื่อยแล้ว <laughs> พร้อมปอกนะครับ ทรงปลายแหลมครับสร้างได้อีเนฟนะครับมิดด้ามประกบสร้างได้ตามรูปนี่ครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับพี่น้องพร้อมจัดส่งนะครับสีแพทย์เข้ากล้องนะครับพี่น้องคุณภาพกับความงามมาพร้อมกันนะครับมักแบบใดสร้างใดได้เด้อพี่น้อง หรือสร้างพร้อมมีดพร้อมปอกก็คือแล้วเลยครับอันนี้ เช็ดเซ็ตเมื่อกี้นี่ครับปอกอะไรจัดส่งด่วนๆให้ลูกค้า ประมาณนี้นะครับพี่น้อง งาน ส่งเลาะวันพฤหัสบดีนะครับคุณภาพกับความงามมาพร้อมกันนะครับช่างแจ๊คนครพนมครับ